เอาแล้วพี่น้องขวดขยับครับ น่าจะมีตูครับ ปลาปลาปลาอย่างแค่นั้นนะครับ โอ้ ปลาคอครับปลาคอ โดนไปแล้วครับ ขวดพลาสติกครับ ขวดพริก ปลาคอ ใส่มะกล้วยครับ ครับสวัสดีพี่น้องครับมื้อนี้ก็สิมา ลงเบ็ดครับ ตามทุ่งนาครับ ทุ่งนาครับ จะมีเบ็ดแบบ ขวดพลาสติกครับ ใส่ขวดพลาสติกแล้วเอาเหยื่อไว้ข้างในครับเดี๋ยวก็เปิดแล้วก็โยนไว้ตามคันนาครับ แล้วก็ เบ็ดโท่งครับ มื้อนี้เบ็ดโท่งกับเบ็ดขวดพลาสติกอันไหนจะมานกว่ากันครับไปครับเดี๋ยวไปเบิ่งกัน เริ่ม ลงขั้นแรกครับ เอาเบ็ดโท่งลงก่อนครับ หญ้าก็หกหกครับ ขั้นที่สองลงไปแล้วครับ ที่หน้าก็จะประมาณนี้นะครับ เขาเริ่มล่มครับ เขาออกร่วงใกล้จะแก่ประมาณอาทิตย์หนึ่งจะได้ เกี่ยวแล้วครับ แต่ว่าน้ำยังหลายอยู่ ตกปลาไปก่อน กินกับปลา ช่อน ลองเบิ่งครับ มันมันมันนี่เด้อ พ่อเฒ่าคงบ่เห็นดอกครับ ขั้นสุดท้ายครับ ประมาณอีกสี่ชั่วโมงครับมายามครับ ยามกินเฮ็ดกับข้าวกินตอนเที่ยงครับ ความสิหมานบ่ครับมื้อนี้ คันบ่หมานก็จ้ำแจ่วเด้อครับ อย่าว่ากัน ใส่เบ็ดหมาน ผู้หมานก็หมาน ผู้บ่หมานก็บ่หมานเด้อครับ ลองเบิ่งครับ เอาแล้วพี่น้อง ขวดขยับครับ น่าจะมีตัวครับ ปลาปลาปลาหยังแค่นั้นนะครับ โอ้ ปลาค่อครับ ปลาค่อ โดนไปแล้วครับ ขวดพลาสติกครับ ขวดพริก ปลาค่อใส่มะกล้วยครับ ผลปรากฏการณ์มื้อนี้ก็ได้สองตัวน้อยๆครับ ก็ถือว่าหมานครับ หมานน้อยๆ บ่แม่นหมานหลายครับ ต้มป่นใส่น้ำไม่หลายเอาครับ อิ่มอยู่หรอก <laughs> เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียกุ้มบ่น้อนี่เนาะ